สวัสดีจ้า Thai Aussie Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เปิดประเดิมมาน้ำร้อนๆ มีพริกมีกระชายนะคะ มีใบมะกรูดจ้า เทน้ำปลาร้าลงไปจ้า จัดไปเลยค่ะหนึ่งกลุ่มนะคะ วันนี้เราจะทำแกงเห็ดเผาะใส่หมูนะจ๊ะ พอน้ำเดือดแล้วแม่ก็บอกว่า เนี่ย รอให้มันน้ำเดือดอีกนิดนึงแล้วก็นั้น นางก็ว่า เออ ผงนัวนี่ ฉันก็ซิมเอาลำเอาลิ้นสิที่จริงเอามือชิมก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่านางบอกเอาลิ้นนี่แหละ ฉันขี้คร้านอันนี้ มีการบอกว่า เขียนไว้พร้อมว่าอีหยังอีหยังแม่สิได้บ่หลงสิได้เพื่อหลงใส่เกลืออ้าวก็ว่ากันไปอีกแล้วนะจ๊ะ นางก็ใส่ผงนัวลงไปนะจ๊ะ แต่ว่านางก็ว่าบ่ต้องคนดอกปะไว้หั่นแหละเนาะฉันก็เฮ็ด นางมักเฮ็ดนี่ทีนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ นางชอบทำอาหารอีสานมาก นางว่านางคิดฮอดบ้านสมัยเด็กน้อยนางบ่ได้กิน เออ ฉันก็เออ ทีนี้นางก็คนนะคะ นางก็บอกว่านี่ใส่หมูลงไปนะจ๊ะ เพื่อความอรรถรสในการให้ละมุนนีและอร่อยอร่อยนะจ๊ะ เออเฮาก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คลนคนคายคลนคนคายไปนะจ๊ะ นางว่าเออเรามาเล่าต่อนะสมัยเด็กน้อยนางว่านางบ่ได้กินนางบ่มีนางบ่มีกินนางก็ว่าชุดนักเรียนนางก็มีผู้โตเดียวรองเท้าก็มีอันเดียวนางว่าพอมาอยู่นี่พอเติบโตนางก็ว่าฉันก็ต้องหากินฉันอยากกินหยัง happy มีความสุขฉันก็เออ กินลงไปนางก็ว่าจั่งซี้อันนี้คือเห็ดเผาะกระป๋องนะจ๊ะเอามาเข้าเรื่องอาหารต่อ นี่ก็เห็ดเผาะกระป๋องนะคะ นางก็ว่าใส่ลงไปนะคะ แต่เราต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างผ่านน้ำเรียบร้อย เพราะว่าเขาหมักเขาดองมาเนาะนี่นางว่าโอ้ยอาหารน่ากินมากนางว่าเออรสชาติแซ่บขึ้นมาบ่ต้องปรุงหลายบ่ต้องเพิ่มเติมหยังหลายนางว่าได้ นางก็ว่าฉันอ่ะกินฉันมาอยู่ที่นี่ฉันมีความสุขฉันได้กินเพิ่นว่า อันนี้ก็ใส่ผักกาดลงไปนะคะ จะมีความหืนความขมนิดๆแต่ว่ากะโอเครสชาติพ่อหมอพ่อกินได้สำหรับแบบผู้สวนะจ๊ะนี่เราก็ใส่ผักลงไปนั่งตัดลงไปเลย รสชาติน่ากินมากนะรับประทานมากเลยค่ะเว้ามาแล้วก็อยากอีกรอบนึง เออเราก็ใส่ลงไปขลนลงไปนะคะขลนคนคายคนคายลงไป อ่ามาย้อนวัยเด็กนางอีกเด้อ นางก็ว่าไปหากบหาเขียด เออ พ่อแม่ก็ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดก็เลยทำให้ว่า เออ ฉันตอนยังน้อยฉันบ่ได้กินนะนี่โตมาฉันก็เลยได้กินฉันก็นางก็เลยสรรหาแต่อาหารอีสานนางอยู่ในต่างแดนนางก็สรรหาแต่อีสานนะคะ ก็เลย ฉันก็เลยเป็นผลพลอยได้ว่า เออ ได้กินน้ำวันนี้นางก็เลยทำเมนูเห็ดเผาะน้ำอเจาะให้กินนะจ๊ะนางว่านางอยากสดน้ำแต่ว่าน้ำบ่ได้อเจาะเด้อจ้า ก็คือฝีมืออะไรก็ไม่อร่อยสู้ฝีมือแม่นะจ๊ะไปกินร้านใดก็บ่สู้ฝีมือแม่ คือเขาว่านั่นแหละ กินข้าวที่บ้านสุขใจนะจ๊ะพอมีแม่ นี่ น่ารับประทานมากค่ะ ทีนี้ก็รอมันเดือดนี่ไปรับประทานกันเลยนะคะ นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนางว่านี่ฉันสิซดสู่เบิง นี่จ้า ซดจนตาสวด นี่ นางว่า อร่อยมาก แตกปอแปะปอแปะไปกินกันเลยจ้า